สวัสดีครับ พี่น้องปองปายไทยอีสาน ตามล่าหาแนวกินมื้อนี้พบพอก็น้องปิกนิคครับ เพิ่นไปได้ปูมามา
สามโลร้อย
สามโลนะครับ สองร้อยห้าสิบบาท เพิ่นสิมาย่ำเพิ่นเฮ็ดเองเพิ่นมักนะครับแนวเพิ่นมัก อาหารที่เพิ่นชอบ ลวกก่อนซะพอวะ
หนึ่ง แต่ลวกมั่งไม่ลวกมั่งนะ ว่า
ลวกแล้วค่อยย่ำ
ฮะ
ลวกแล้วค่อยย่ำ มันบ่ค่อยสดปานใดเลยพอเบิ่งแล้ว
มันมากแบบนี้
ก็มักก็สิเป็นกระลวกเพราะมันสะดุ้งก็ได้
ต้องขัดเอาขี้ดินมันออกนะคะมันจะสั้นหยานะคะเนี่ย
รากน้ำไหลเรา
โอเค
เชฟยังโมโหขี้ดากหมายังเลย
เป็นอันนี้ชื่อผักไหมค่ะ เป็นเพราะต้อง support ลูกค่ะ ห้ามจมนะคะ
ไม่เอาหรอกไม่มีเนื้อ
ตัดค่ะ
ดองไม่ต้องเอาเลยกระดองอ่ะ
อืม ก็จะตัดถุงนะคะ ให้มัน พอดีคำค่ะ ยางนะคะก็ต้องแตะนะคะ
เอาไก่ตัดออกเลยทีละอย่างอ่ะ
โอเค ผมมากค่ะ คมค่ะ พอแล้วค่ะที่ไม่ชอบแบบนี้ เพราะมันต่างไปได้
พี่เด้ ตะหลิวนั่นก็ได้ บ่ให้กินดิบนะครับ ไปลวกเอาดีกว่า
อร่อยนะคะไม่กินดิบนะเขาไม่กิน จับมือไม่ได้ค่ะปากมือนะคะ
เอาละ หลายผลกินมาเบิดนี่เสียของ
โอ้ยพอกินผู้เดียวก็ให้มันไข่ในเลย มันมันไม่ได้กินผู้เดียวนะคะ
ทุนเอาใส่กระปุกไว้ได้มาเอือนพอพัดพวงกะลีให้จะสอนทำ
เรียนไปเรียนค่ะ
ไอ้ เออ พี่แกด
เสร็จแล้วค่ะ
เอายกกระมังมา เบิดพอดี โอ้ลืมเปิดไฟ อันนี้หน่วยกระทำลายล่างนะครับ โอ้ตกใส่อันนี้ปูมาลูกหอยซะเนาะ
เฮ้ยตกใส่ยำฉันนะ มีใจเลย
มันอยู่กินอันนี้น้ำพีละเดี๋ยวไปส่งมันทีหลังก็ได้ อืม
อืมคนลาบบ่บ่
มากินอันนี้น้ำพีก่อนเร็ว
ทีปิกนิกก็ได้ดอกว่าเลยนี่ดอก ทีปิกนิกขี่รถเป็นอยู่นั่น
ๆอืม ใช่ป่ะ เฮ็ดเองย่ำเองกินเองนักเลงพ่อ
อันนั้นที่อยู่บันเข่งเนาะ
อืม
ปั่นจักรยานมาแต่เล่นน้ำทีปิกนิกมันว่ะ
พี่ปิกนิก
อ่าลืม
เอียงมาแต่ไหนก็เปียกๆมาแต่เล่นน้ำนะ ผู้ใดมาส่งงาน
นี่ครับฝีมือลูกสาวล่ะ
อืม
ยำปูม้า
แม่บอกไปสิหาสิ
แล้วเองก็นะ
สุดยอด เริ่มไปฝึกเฮ็ดอาหารเองแล้วครับ
ผู้หมาย
อันนี้ก็จะเอาไว้ผัดผงกะหรี่พรุ่งนี้นะคะ
เอากระปุกมาใส่ให้แม่เอากระปุกมาใส่อย่ามาว่างนี่มันเทียนี่ว่างหันละ
ไหนคะ ใช้จานอยู่บ่
ปุ๊กมันนี่บ่ปุ๊กไง
บ่ใส่